sc มันก็ดูแบบ racing ดีนะ แล้วก็ด้วยความที่ผมยังไม่ค่อยมีเงินนะ ผมก็เลยจัดตัวนี้มาก่อนนะ เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็แปลงคออีก แปดร้อย นะหม้อพักก็ยังเดิมๆนะท่านผู้ชมอย่างที่เห็นในรูปนะครับ จริงๆแล้วท่อที่ผมชอบนะ ผมก็มีอยู่นะ ผมชอบ
My life be like, yeah. My life be like, yeah.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER นะครับผม
Okay.
ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนรถ Kawasaki ZX6R นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะมานะครับรีวิวเสียงท่อนะครับทรง sc ที่ผมซื้อมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ไปใส่หม้อพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกว่าใส่หม้อพักเสร็จนะครับ ก็แรงต้นที่เคยหายไปนะ มันก็กลับคืนมานะครับ แล้วก็เสียงนะก็จะเบาลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับผม แล้วก็จุกลดเสียงนะ ผมให้ช่างเขาเชื่อมติดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้แน่นนะท่านผู้ชมพอมันแน่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเสียงมันจะนะ อุ้ยวันนี้มี <laughs> สาวมาด้วยนะ จับมือนิดนึงนะท่านผู้ชม แตะอ่างนิดนึงนะ โอเคฮะ เดี๋ยวสาวจะเป็นใครเดี๋ยวก็ติดตามกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมหาหาที่ลองเสียงท่อนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันคนค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนชาวบ้านเอานะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวน่าจะวนๆไปนิดนึงนะท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่าอัตราเร่งมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมวาร์ปไปที่ตรงที่มันไม่ค่อยมีคนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตรงไหนนะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นนะครับ เสียงท่อรถนะครับ sc นะ เป็นของก๊อฟนะครับ ซื้อมา เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ใส่หม้อพักเดิมนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ฟังเสียงแล้วกันนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก่อนหน้านี้ที่ อี พี ที่แล้วนะครับ เป็นแป๊บยิงตรงนะ อันนี้ผมใส่หม้อพักมานะครับ ต้องบอกว่าเสียงนี้ค่อนข้างชอบเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆถามมานะครับ ว่าใส่จุกลดเสียงหรือเปล่านะครับ ก็คือใส่ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วนะ อยู่ด้านในนะครับผม เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าไม่มีมันก็จะเป็นโล่งๆนะท่านผู้ชม ก็บอกว่าเสียงค่อนข้างน่าพอใจนะนี่ก็เป็นรอบเดินเบานะฮะต่อไปเป็นประมาณ หกพัน รอบแล้วกันนะประมาณนี้นะครับผม โอเคฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะจะให้รอบตัดเลยเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ
Okay.
เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในหลังมหาวิทยาลัยนะครับ มันก็ยังมีคนอยู่นะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่น่าจะมีแล้วจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แต่ก็เกรงใจนะ ไว้ผมไปไกลๆดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินกาแฟกันนะท่านผู้ชมวันนี้มีสาวมาด้วยนะครับ ก็กินดีนิดนึงนะ ทุกทีก็โอเลี้ยงนะ <laughs> ส่วนตัวผมก็ทีนวันอะไรอย่างเงี้ย วันนี้พาสาวมานะ ทีนวันก็ไม่น่าไม่น่าจะมีใครใครใครไปด้วยนะท่านผู้ชมชวนไปกินทีนวันคงไม่มีใครมานะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปร้านกาแฟในมอเนี่ยแหละนะครับนะ วันนี้ ก็เสียงตอนขับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ดังนะ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ดัง แล้วก็ไม่ได้เงียบจนเกินไปนะกำลังดีนะครับ จนบางครั้งนะผมรู้สึกว่าเสียงมันอาจจะคล้ายๆท่อเดิมด้วยซ้ำนะ เสียงมันคือต้องเข้าใจว่าไอ้เครื่องเนี่ยตัวหกร้อยนะครับสี่สูบเนี่ยเสียงเครื่องนะมันดังมันดังมากอะ่ะจนเสียงท่อบางทีมันแบบมันไม่ค่อยได้ยินอะนะเสียงเครื่องมันดังเสียงกรองอากาศมันดังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยชอบท่อดังนะแต่ชอบทรงของท่อแต่งนะครับ
Okay.
ท่อ sc มันก็ดูแบบเลสซิ่งดีนะ แล้วก็ด้วยความที่ผมยังไม่ค่อยมีเงินนะ ผมก็เลยจัดตัวนี้มาก่อนนะเก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็แปลงคออีกแปดร้อยนะหม้อพักก็ยังเดิมๆนะท่านผู้ชมอย่างที่เห็นในรูปนะครับ จริงๆแล้วท่อที่ผมชอบนะ ผมก็มีอยู่นะ ผมชอบ Akrapovic นะท่านผู้ชม แต่รุ่นของมันนะครับ ที่ผมชอบนะ มันยังไม่มีขายในไทยนะ ผมยังไม่เห็นนะครับ ราคาถ้ามีก็น่าจะ สามหมื่น กว่าบาทนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะต้องบอกมันเป็นปลายตัดเฉียงนะท่านผู้ชม ค่อนข้างหายากอะ่ะ มันไม่เหมือนปลายแบบสมัยเมื่อก่อนนะครับนะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าท่อที่ผมอยากได้นะครับ มันเป็นยูโรสี่หรือยูโรห้านะท่านผู้ชม เพราะว่าท่อ Akrapovic รุ่นใหม่ๆนะครับ silencer มันจะถูกฝังไว้ในท่อเรียบร้อยนะ เอาออกไม่ได้นะครับผมนะ ไม่เหมือนท่อสมัยเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องศึกษาแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับผม แต่อย่างในรูปที่เห็นนะครับ มันจะเป็นเฉพาะปลายออกมานะท่านผู้ชมยังใช้หม้อพักเดิมนะครับผมซึ่งค่อนข้างถูกใจผมนะ เพราะว่าผมชอบหม้อพักเดิมมากนะครับ มันทำให้ต้นไม่หายนะครับ อย่างตอนเนี้ยผมใส่หม้อพักเดิมนะครับ ต้นมันก็ไม่หายเหมือนตอนที่ผมใส่ท่อยิงตรงนะ หรือว่าใครจะชอบแบบท่อยิงตรงวายไปตรงก็ได้นะครับผมนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบหม้อพักเดิมนะ แล้วก็เป็นปลายแต่งนะครับ เพราะว่าต้นมันหายนะท่านผู้ชมมันมันแบบมันไม่เหมือนตอนรถเราออกศูนย์มาใหม่ๆอ่ะคือมันพุ่งมากอ่ะนะผมยังชอบอารมณ์นั้นไว้อยู่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อืมมีสาวนะท่านผู้ชม
Okay.
ตอนนี้ผมก็ถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ ต้องบอกว่าพนักงานนะท่านผู้ชม ขาวขาวนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็น่าจะลงไปกันละนะครับผม ก็จอดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะจอดได้นะ ขาวเหลืองนะฮะจอดได้ชั่วคราวนะผมลงไปซื้อกาแฟแล้วเดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วนะครับผม
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันในร้านเลยดีกว่านะ ผมไม่รู้ว่าแบตผมจะหมดเมื่อไหร่เลยนะครับ
เฮ้ยไม่มีตังค์นะ
มี
อ๋อ ก็จะถ่ายตังค์อ่ะ
เจออีกแล้วเจอมุกเด็ด บ่ายแล้วอะเร็วเร็ว
เราตื่นเฮ้ยเราตื่นเร็วนะ
ทำไมมันบ่ายแล้ววะ ไม่ทันทำอะไรเลย เอาอะไร
ไว้เอาชาเขียวเย็นใส่นมสามปั๊มค่ะ
ผมเอา อุ้ย ลาเต้ฮะ
ลาเต้เย็นนะคะเอาหวานปกตินะคะ
ครับเพื่อนๆชอบเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะส่วนผมก็จะกินอยู่สองอย่างนะลาเต้เย็นกับ อเมริกาโน่นะฮะและนี่ก็คือสาวของเรานะท่านผู้ชมใส่หมวกตลอดเวลาแม้กระทั่งอยู่ในร้านนะครับ <laughs> เพราะว่า เครื่องสำอางมันจะหลุดนะ นี่ก็ น้องไมค์นี่ <laughs> รู้จักด้วยนะจริงๆก็ไม่ได้รู้จักนะถามชื่อเขานะครับ ก็ได้แล้วนะครับกาแฟที่นี่ก็โอเคนะท่านผู้ชมชาเขียวอร่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรานะฮะเสร็จจากนี้เราก็ วันหยุดนะท่านผู้ชมไม่รู้ก็จะทำอะไรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แบต GoPro ผมเอามาน้อยเลยนะ นี่ผม เดี๋ยวขออนุญาตชำระเงินแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ห้าร้อยนะสิ้นเดือนนะท่านผู้ชม แต่พาสาวมานะหน้ามันต้องใหญ่ไปก่อน นะครับนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน ของแต่งนะเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ มีสาวมาด้วยนะมันเดี๋ยวมันเขาจะร้อนนะฮะผมก็เกรงใจนะเดี๋ยวก็คงเอาไปส่งนั่นแหละนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็คงกลับมากินกาแฟนะครับผมแล้วก็ชวนน้อง ไมค์นี้คุยแล้วกันนะเอาคนนี้ไปเก็บก่อนนะท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่นะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้นะวันหยุดตอนนี้ก็บ่ายแล้วเดี๋ยวก็คงอาจจะกินข้าวกินอะไรนะครับ ก็แบตก็ใกล้จะหมดด้วยนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้ผมนะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกมาได้นะครับผมหรือว่าจะติดต่อเข้ามาในเพจเล่นเกมด้วยกันก็ได้นะครับโอเคฮะคลิปนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันครับแบตน่าจะหมดแล้วนะไม่รู้จะตัดเมื่อไหร่ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ